เจ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินถึงยังท่าอากาศยานทหารกองบิน สี่สิบเอ็ด อำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่โดยมีนายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่รองประธานศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่งอธิบดีผู้พิพากษาภาคห้าแม่ทัพภาคที่สามรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้ารักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าผู้บังคับการกองบิน สี่สิบเอ็ด กองทหารเกียรติยศและข้าราชการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จก่อนประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่ตำบลท่าศาลาอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่โดยมีประชาชนชาวเชียงใหม่และพื้นที่ใกล้เคียงมารอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จกันอย่างเนืองแน่น จากนั้นเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินถึงยังตำบลท่าศาลาอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ทรงเปิด Thailand International Ice Hockey Arena เชียงใหม่ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธนวราชบพิตรแล้วทรงศีลเมื่อประธานสงฆ์ถวายศีลจบพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและกราบบังคมทูลเบิกประธานกรรมการบริหารบริษัท The Theater of Dream จำกัดกราบบังคมทูลรายงานวัตถุประสงค์และความเป็นมา ของ Thailand International Ice Hockey Arena เชียงใหม่ และต่อมาทรงพระดำเนินไปทรงกดปุ่มไฟฟ้าเปิดแพรคลุมป้าย Thailand International Ice Hockey Arena เชียงใหม่ เสร็จแล้ว ทรงพระดำเนินไปทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรม ถวายพระสงฆ์ ทรงหลั่งทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก ต่อจากนั้นพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ผู้แทนจากสมาคมฮอกกี้น้ำแข็งแห่งประเทศไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเสื้อกีฬาฮอกกี้ที่ระลึกแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี แล้วทรงลงพระปรมาภิไธยและพระนามาภิไธยในแผ่นศิลา สำหรับ Thailand International Ice Hockey Arena เชียงใหม่บริษัท The Theater of Dream จำกัดก่อสร้างขึ้นขนาดมาตรฐานระดับนานาชาติมีพื้นที่ หนึ่งพันห้าร้อย ตารางเมตรโดยได้รับการรับรองจากสมาคมกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งแห่งประเทศไทยเพื่อเป็นสนามแข่งฮอกกี้น้ำแข็งและกีฬาบนลานน้ำแข็งเพื่อจัดการแข่งขันกีฬาที่จะมีนักกีฬาจากหลายประเทศทั่วโลกเข้าแข่งขันรายการต่างๆในอนาคต รวมทั้งยังเป็นสนามฝึกซ้อมสำหรับตัวแทนนักกีฬาทีมชาติไทยที่พักอาศัยในภาคเหนือและเป็นลานกีฬาเพื่อพัฒนานักกีฬาเยาวชนในภาคเหนือ ตลอดจนส่งเสริมให้วงการฮอกกี้น้ำแข็งไทยไปสู่ระดับโลกและเป็นศูนย์การเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาและสหสาขาวิชาชีพอันจะเกิดประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติต่อไปในอนาคต